Stripping ลอก tin หรือ Plating Resist ปัญหาที่พบบ่อยในการลอก tin ถ้าลอก tin ไม่หมด จะส่งผลต่อการชุบผิวในขั้นต่อไป แต่ถ้าลอกแรงเกินไป ผิว copper จะบางและหยาบ Tin ค้างเท่ากับปัญหา Surface Finish แรงเกินเท่ากับ copper บาง การตรวจสอบหลัง SES หลัง SES ต้องตรวจสอบลายวงจรอย่างละเอียด เช่น Visual Inspection AOI และวัด Line Width เพื่อยืนยันว่าลายวงจรถูกต้องตามแบบ Inspection หลัง SES Visual AOI Line Width Defect ที่เกี่ยวข้องกับ SES Defect หลักที่เกิดจาก SES ได้แก่ Short Open Line Thin และผิว copper ผิดปกติ ซึ่งมักเกิดจากการควบคุม process ไม่เหมาะสม Defect จาก SES Short Open Line Thin Key Control ของ SES.